สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์ข่าวและกราฟนะคะ ประจำวันที่ 8 เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวตามตารางก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ข่าวสำคัญก็จะมีตอน 5 โมงเย็นนะคะ เป็นข่าว คุณแอนดรูไบเล่นะคะ คนนี้เขาเป็นประธานธนาคารกลางของอังกฤษนะคะ เขาจะออกมาพูดเนาะ ซึ่งข่าวนี้ก็จะกระทบกับสกุลเงินปอนด์นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีข่าวตอน2บ่าย2โมงนะคะเยอรมัน Industrial Product นะคะ ก็จะเป็นยอดผลผลิตทางอุตสาหกรรม แต่ว่าตัว Forex Factory เนี่ยเขาไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะ ส่วนภาพรวมของข่าวทั้งสัปดาห์นะคะ หลักๆแล้วจะอยู่ที่วันพุธกับวันพฤหัสนะคะ วันพุธเนี่ยก็จะมีการประกาศตัวเลข CPI ด้วยนะคะ ก็คือ Customer Price Index เนาะ ซึ่งวันพุธเนี้ยเราก็จะมีอหมีนะคะ เขาก็จะมาวิเคราะห์ข่าวแล้วก็เทรดสดไปพร้อมเรานะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักเพจ ATFX Thailand นะคะ หรือว่า AT Global Solution หรือว่าจะทัก LINE แอดมาก็ได้นะคะ @at.thailand นะคะ เราก็สามารถลงทะเบียนแล้วก็เข้าร่วมงานสัมมนาของเราเทรดสดไปพร้อมกันด้วยนะคะสำหรับตัวเลขการวิเคราะห์ข่าวเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะจงกัน ตอนวันพุธนะคะ แล้วนอกจากข่าวตามตารางวันนี้แล้วนะคะ ที่ไฮไลท์ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ จะมีประกาศตัวเลข non farm นะคะ ก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของอเมริกานะคะ ซึ่งตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ยสูงกว่าที่คาดการณ์และสูงกว่าตัวเลขก่อนหน้าเยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ 190,000 รายนะคะ แต่ว่าตัวเลขประกาศออกมาถึง 379,000 รายเลยค่ะ ก็คือ 379,000 ตำแหน่งนะคะของการจ้างงาน ตัวนี้ก็คือเป็นตัวเลขสำคัญที่บ่งบอกว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยกำลังฟื้นตัวนะคะ ภาคการจ้างงานเนี่ยกำลังฟื้นตัวนะคะ ทุกอย่างเนี่ยกำลังดูดีขึ้นนะคะ เมื่อประกาศออกมาปุ๊บ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ อันนี้เป็น Dollar Index เนาะ ก็จะเป็นแท่งนี้เลยค่ะ แท่งเขียวเนี่ยดีขึ้นไปป๊าบเลยค่ะ แต่ว่าก็มีแรงเทขายลงมาเล็กน้อยนะคะ นอกจากจะข่าว Non-Farm แล้วนะคะ ก็จะมีประกาศข่าวอัตราการว่างงานด้วยนะคะ ซึ่งน้อยกว่าที่คาดการณ์เล็กน้อยนะคะ อยู่ที่ 6.2% นะคะ ก็เป็นข่าวดี combo กันมานะคะ แล้วนอกจาก 2 ข่าวนี้นะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีการผ่านของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน 1.9 ล้านล้านดอลลาร์ของคุณประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ก็ได้รับการอนุมัติจากวุฒิสภาเรียบร้อยแล้วนะคะ อนุมัติไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังส่งต่อให้กับสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสภาล่างนะคะ ก็คาดว่าน่าจะผ่านแน่นอน เพราะว่าตัวเดโมแครตเนี่ยเขาครองเสียงของสภาล่างอยู่นะคะ แล้วก็ ถ้าผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะส่งต่อให้คุณโจไบเดนประธานาธิบดีเนี่ยเซ็นอนุมัตินะคะ ซึ่งคาดการณ์ว่าทุกอย่างเนี่ยจะเรียบร้อยภายในวันที่ 14 มีนาคมนี้นะคะ หรือว่าวันอาทิตย์นี้นะคะ คาดว่าสัปดาห์นี้ทุกคนน่าจะเล่นข่าว stimulus นะคะธีมการเทรดเนี่ยจะน่าจะเป็นธีม stimulus นะคะ แล้วก็ที่คาดว่าจะ ทุก ร่างกฎหมายนะคะจะผ่านวันที่ 14 มีนาก็เพราะว่า ร่างกฎหมายฉบับเก่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจฉบับเก่าเนี่ยจะหมดวันนั้นพอดีนะคะซึ่งข่าวนี้นะคะเช้าวันจันทร์มาปุ๊บเนี่ยก็กระทบกับดอลลาร์เปิด gap ลงมาเล็กน้อยนะคะแต่ว่าก็ดีขึ้นแล้วเพราะว่ามีทั้งข่าวในแง่บวกแล้วก็ข่าวที่กระทบกับดอลลาร์ในแง่ลบด้วยนะคะแต่โดยรวมแล้วในระยะสั้น time frame 1ชั่วโมงนะคะตัว dollar index เนี่ยมีแนวโน้มว่าวันนี้อาจจะขึ้นต่อได้นะคะแต่ถ้าสมมติเป็นใน trend down เนี่ย time frame day เนี่ยเขาเป็นเทรนขาลงก็จริงนะคะแต่ว่าเขาเบรกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะเหมือนจะ form trend เป็นเทรนขาขึ้นด้วยนะคะสำหรับการวิเคราะห์กราฟอย่างละเอียดแล้วก็ข่าวอื่นๆนะคะเดี๋ยวส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณคุณมิวนะครับ ก็2เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะนอกจากจะมีข่าวในเรื่องของ stimulus ผ่านมาแล้วนะครับ ยังมีในเรื่องของการโจมตีนะจากกบฏฮูตีนะครับโจมตีแหล่งอุตสาหกรรมน้ำมันของซาอุนะครับ โดยโจมตี 2 จุดด้วยกันนะครับ 1 คือ โรงกลั่นน้ำมันแล้วก็คลังเก็บน้ำมันนะครับ ของซาอุดิอาระเบียนะครับ ในรัฐนะฮะตรงนี้นะครับ ในท่าเรือนะครับ รัฐทานูล่านะครับ ซึ่งเป็นท่าเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะอีกอันนึงก็คือนิคมอุตสาหกรรมนะครับ นิคมอุตสาหกรรมในเมืองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ในเมืองที่ชื่อว่า นะครับ แป๊บ ในเมืองอุตสาหกรรม ขอหาก่อนนะครับ กี้ผมเห็นแวบๆนะฮะ คุณมิวช่วยผมด้วยถ้าคุณมิวอ่านอยู่นะครับ ตั้งอยู่ในเมืองดารานนะครับนี่ขออภัยนะครับ ก็มีอยู่ 2 จุดนะครับที่ถูกโจมตีนะครับทำให้นะครับราคาน้ำมันทั้งเบรนท์แล้วก็ WTI นะครับ วันนี้นะเปิดขึ้นมา ตัว WTI นะครับขึ้นมาที่ 67.4 เหรียญนะครับต่อบาร์เรลนะครับ เบรนท์ขึ้นไปแตะระดับ 70.6 แล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูระดับ time frame day ไม่ได้นะครับ เราต้องดูมาขึ้นมาระดับ time frame week กันแล้วนะครับ เพราะว่า time frame day เนี่ยพอเปิดออกมาก็จะเห็นว่ามันทำ new high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราจะไม่สามารถหาแนวรับแนวต้านได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเอาเทคนิคล้วนๆเลยนะครับ time frame day time frame week ของ WTI เนี่ยจะมีตัวแนวต้านอีกทีหนึ่งก็คือที่ 73.4 นะครับ ซึ่งเป็นราคาสูงที่สุด ในรอบกี่ปีตั้งแต่ปี 2000 ตั้งแต่มันเริ่มลงมานะครับ ตรงนี้ก็ตั้งแต่ปี 2014 นะครับ 2014 แล้วก็มาพีคสุดที่ปี 2018 นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นมาถึงอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ คือ 73.4 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันบ้านเราก็น่าจะขึ้นไปแตะระดับ ถ้ามาขึ้นไปถึงตรงนั้นจริงก็น่าจะ บ้านเราเบนซินก็น่าจะขึ้นไปราวๆ35 36 นะครับ บาทต่อลิตรนะครับ โอเคก็ ยังมีปัจจัยทำให้ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่จะ buy น้ำมันนะครับก็ ยังสามารถทำได้อยู่นะครับแต่ว่า ก็หาจังหวะให้ดีแล้วกันนะครับคือจังหวะที่ดีก็คือจังหวะที่มันโดนแนวรับแนวต้านแล้วมันย่อลงมาแบบนี้นะครับหรือตอนที่มันทะลุขึ้นไปแล้วนะครับเราถ้าเกิดจะอยากจะ buy จริงๆนะสมควรที่จะรอให้มันย่อลงมาแตะที่ 63.8 ก่อนนะครับ แล้วก็ให้มันเด้งกลับขึ้นไปนะครับอันนี้คือตามเทคนิคเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมันไหลขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยปล่อยครับนั่งดูอย่างเดียวนะครับเราทำอะไรไม่ได้นะครับ ยกเว้นว่าคุณจะไล่ราคาขึ้นไปนะการไล่ราคาเนี่ยความเสี่ยงของมันก็คือ กรณีที่ราคาเกิดการย่อตัวลงมามันจะทำให้เรา ถูกลากติดลบนั่นเองนะครับแล้วก็การไล่ราคาจะทำให้เราได้ราคาที่ไม่ค่อยได้เปรียบนั่นเองนะครับแต่ถ้าคุณมั่นใจว่าราคามันจะไหลขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรสามารถกดได้ครับผม
ใช่ค่ะ การไล่ราคาทำให้เราติดดอยค่ะ <chuckles>
ใช่เราจะจั่วดอยครับข้างบนก็จะหนาวเลยครับถ้าเกิดว่าเราจั่วดอยไปนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะก็วิธีแก้ก็มีหลายวิธีนะหนึ่งคือ stop loss 2อาจจะทำ recovery zone นะครับแล้ว ราวๆนั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูคู่เงินต่างๆแล้วกันนะครับ ก็ ตัว indicator ของคุณอเดอันโดนะครับก็ทำการเปลี่ยน bias แล้วเรียบร้อยนะครับจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเข้ามอง buy ใช่ไหมตอนนี้ก็คือมอง sell เรียบร้อยนะครับหลังจากที่มีการประกาศ non-farm payroll ออกมานะครับ แล้วก็มันส่งผลดีต่อค่าเงินดอลลาร์นะทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าหนักหนักข้อขึ้นไปอีกนะครับเพราะนั้นเนี่ยจะเห็นว่า target zone ของเขาเนี่ยค่อนข้างไกลนะครับ นับจากจุดที่เขาวงมาเลยนะครับนับจากจุดที่เขาวงมาก็คือหลังจากที่ break low ลงมาเนี่ย target อยู่ที่ราวๆ100 pip นะครับหรือว่า 1.185 เลยนะครับ ถ้านับจากตรงณราคาปัจจุบันที่มันเคลื่อนที่คืออีก50 pip นะครับ ตัวที่น่าสนใจก็จะเป็นตัวนี้ครับปอนด์นะครับปอนด์คิดว่าน่าจะลงต่อได้แล้วก็ตอนนี้อยู่ในโซนที่สามารถ short ได้ด้วยนะครับอยู่ในโซนที่สามารถ short ได้แล้วก็ target นะครับอยู่ที่ประมาณ100 pip เหมือนกันนะครับ ปอนด์เนี่ยน่าสนใจที่จะ short นะครับแต่ว่าต้องดูจังหวะดีๆนะ ตัว AU ก็เหมือนกันนะครับ AU เขาก็กลับ bias เหมือนกันนะครับแต่ตัวที่ค่อนข้างขัดแย้งกับ bias ของตัว indicator กับค่าเงินดอลลาร์นะเมื่อกี้เขาเกรงว่า ค่าเงินดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นใช่ไหมครับพอเป็น UCAD เนี่ยเขากลับมองว่าให้สวนลงมาแทนนะครับ ก็คือถ้าเกิดดอลลาร์แข็งค่าเนี่ย UCAD มันควรจะปรับตัวขึ้นไปนะครับแต่ว่าตัว indicator นะครับยังมองว่ายังสามารถ short ได้อยู่นะครับโดยที่โซน short จะต้องรอให้ราคากลับขึ้นมาก่อนนะครับ แนวที่น่าสนใจของ UCAD ก็น่าจะเป็นแนวนี้นะครับเพราะว่ามีจุดสูงสุดอยู่3ตำแหน่งด้วยกันนะครับ นี่นะครับ2แล้วก็ตรงนี้3นะตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นไส้เทียนก็ยังสามารถนับได้อยู่นะครับพอขึ้นมาแถวๆนี้เราอาจจะ short ได้นะครับ เพราะว่า stop loss มันจะไม่ไกลนะครับ stop loss มันจะแค่ 45 pip เองนะครับแลกกับ TP ที่เราได้ครับประมาณ100 pip เนาะ นี่ก็เป็นจุดที่ได้เปรียบในการเข้าเทรดนะครับ แต่อีกอันนึงอันสุดท้ายที่จะฝากไว้ในวันนี้นะครับ ก็คือทองฮะ ทองคุณอเดอันโดนะครับ หรือว่า indicator เนี่ยมองว่าน่าจะ ยังสามารถ short ได้อยู่นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างเห็นต่างนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้จะเห็นว่าผมลาก Fibo มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ ตั้งแต่ราคามันยังอยู่ที่ 1721แถวๆนี้นะครับ แล้วผมก็บอกว่าราคาน่าจะมาหยุดที่ 38.2 Fibo เนาะ ตรงนี้เนี่ย ราคาที่มันลงมาหยุดแล้วก็เป็น time frame day เนี่ยครับ จะเห็นว่ามันเป็นจังหวะที่ค่อนข้างสวย เพราะว่าพอมันลงมาโดนตัว Fibo แล้วก็ราคาสามารถปิดขึ้นไปเป็นสีเขียวได้ใน time frame day นะครับ ก็คาดการณ์ว่าวันนี้กับวันพรุ่งนี้เนี่ยวันอังคาร วันจันทร์กับวันอังคารเนี่ย time frame day น่าจะปิดเป็นเขียวได้เช่นกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราสังเกตดูนะครับ หลังจากที่มันโดนแนวรับแนวต้านสำคัญแล้ว เวลามันพักตัวก็อย่างน้อย น่าจะมี2วันที่มันสามารถเป็นสีเขียวได้อย่างเช่นตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยวันนี้แน่ๆน่าจะนะ ผมใช้คำว่าน่าจะผมไม่ฟันธง100%นะ น่าจะเป็นสีเขียวได้นะก็คือปิด time frame day ปั๊บก็ขึ้นมาเป็นสีเขียว เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะครับที่เราจะเทรดเอาแค่วันนี้วันเดียวนะครับ เราจะทำการ buy นะครับ พอ buy พอเราจะทำการ buy เนี่ย stop loss เราก็ต้องมีถูกไหมครับ <coughs> เราก็ stop loss ง่ายๆเลยครับ เราดูราคาต่ำสุดที่มันลงมาครับ ราคาต่ำสุดของมันคือ 1687 นะ สัปดาห์ที่แล้วผมบอกว่าผมจะรอ buy แถวๆ1687 1686 ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นแนว Fibo พอดี เนี่ยพอมันลงมาตอนช่วงวันศุกร์นะครับ ถึงแม้ว่า Non-Farm จะเปิดมาแล้วมันทำให้ดอลลาร์แข็งค่าก็ตามนะครับ มันไม่สามารถกดทองให้มันลงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะกด buy กลับขึ้นไปนะครับ คุณสามารถกด buy แถวๆนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าต้อง management ให้ดี แล้วก็ stop loss เนี่ยต้องอยู่ ราวๆเนี่ยครับ1,687 หรือว่าต่ำกว่านี้นะครับ เพราะว่ายังไงยังไงเนี่ย เทรนใหญ่ของมันคือยังเป็นเทรนขาลงนะครับ แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เราทำคือเรากำลังเทรดกับจังหวะเด้งของ time frame day อยู่ ซึ่งมันโดนFibo ที่ระดับ 38.2 พอดีนะครับ ผมก็เลยทำการ buy สวนขึ้นไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าราคามันจะขึ้นไปพักถึงไหนนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราเอาสถิติที่ผมเคยพูดมาตั้งแต่ 2-3 เดือนก่อนแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดทองในภาวะปกติที่มันวิ่งนะครับมันสามารถวิ่งได้ 20-25 เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เปิด gap ออกมานะครับ วันนี้ทองเปิด gap ออกมาเดี๋ยวผมเอา period เส้น period ออกมา เปิด gap ออกมามันวิ่งขึ้นมาแล้ว 10 เหรียญเนาะ10 เหรียญที่ราคา 1714 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหลือประมาณ 15 เหรียญให้มันขึ้นไปคือเต็ม range ของมันนะครับ มันสามารถขึ้นไปได้ถึง 1725 เนี่ยคาดคะเน ราคาเป้าหมายได้ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณ buy ตรงนี้สมมุติจะ buy ตรงนี้เลยนะครับ 1707 เนี่ย เพราะฉะนั้น ราคาเป้าหมายของคุณก็ควรจะอยู่ที่ราวๆ1720 ถึง 1725 ประมาณนี้ครับ ไม่ควรเกินนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทองให้มอง buy ไว้นะครับสำหรับวันนี้ ครับ สำหรับการวิเคราะห์ข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟนะครับจาก ATFX นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ